ใครที่กำลังหดหู่สิ้นหวัง อยากให้เปิดใจมาชมเรื่องนี้ครับ ปลากัดสวยงามสีสันสดใสที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ เป็นปลากัดที่มาจากฝีมือการเพาะเลี้ยงของคุณป้าเล็กผู้นี้ครับ
ชื่อเล่นชื่อเล็กจ้ะชื่อจริงชื่อจำเรียงปั้นดำราชวงศ์อายุตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ด
กิจวัตรประจำวันในทุกๆเช้าของป้าเล็กก็คือการมาดูแลให้อาหารปลากัด และก็แยกปลากัดตัวที่พร้อมจะขายออกมาใส่ขวดโหลไว้เตรียมขายครับ ปลากัดเป็นปลาที่สวยงามที่นอกจากจะมีสีสันสดใสเข้มสะดุดตาแล้ว ยังถือเป็นปลาที่กัดเก่งและมีความทรหดที่สุด จัดว่าเป็นปลายอดนักสู้ และถ้าพูดถึงความเป็นนักสู้เรื่องราวชีวิตของหญิงตัวเล็กๆผู้นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักสู้ไม่ต่างจากปลากัดเลย
ชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วแต่ก่อนเลี้ยงปลาหางนกยูงเราว่ามันมันเหมาะกับตัวเราเพราะเราอะ ไปไหนไม่ได้ปลามันก็อยู่กับที่ไม่ต้องไป ให้อาหารมันมาให้อาหารแต่แล้วมันก็อยู่ในอ่างมันไม่ได้ไม่ต้อง ไปขน มูลมันทิ้งอะไรมันทิ้งเหมือนไก่เหมือนเป็ดอย่างเงี้ยมันสะดวกกับตัวเรา ศึกษาจากแผ่นซีดีที่โรงเรียนจ้ะขอแผ่นซีดีครูของคุณครูมาดู ครูให้ยืมมาดูดูแล้วก็เอาไปคืนครู เขาก็มีสอนวิธีการเพาะการเลือกคู่ตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ เพาะกี่วันออกไข่ แล้วก็อนุบาลยังไง บาลตัวอ่อนก็พยายามศึกษาแล้วก็เอามา มาใช้ ที่แรกมีอ่างเดียวแล้วก็พอขายได้แล้วก็ซื้ออ่างมาจ้างก็ทำซื้อวงบ่อมา
ก็คือตอนนี้อาชีพหลักของคุณป้าก็คือเลี้ยงปลากัดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ เลี้ยงปลากัดแล้วก็เพาะมะละกอจ้ะมันที่ตัวอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจะตัวละสิบบาทเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยก็ตัวอยู่ที่ตัวละห้าสิบแต่ตัวเนี้ย ก็ตัวแบบเนี้ยตัวละห้าสิบ
ตัวสีสีขาวล้วนๆสิบบาท
จ้ะแล้วก็สีแบบเนี้ย
ถ้ามีมีลายหน่อยก็ห้าสิบ
จ้ะแต่อย่างเงี้ยก็สิบบาทจ้ะสี
ป้าเล็กต้องมายึดอาชีพเพาะเลี้ยงปลากัดเป็นอาชีพหลักเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายครับ
ป้าเล็กป่วยเป็นโรคอะไรคะ
ปอลิโอแต่ป่วยตั้งแต่สามขวบ เป็นแขนขอแขนขาอ่อนแรง นอนช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยจ้ะ ก็ลำบากก็ตอนที่เริ่มจะขายป่วยดีขึ้นมานิดหน่อยนั่งไม่ได้นั่งลงทีก็ล้มล้มคว่ำหน้าไปเลย พ่อก็ต้องเอาผ้ามามัดติดกับโต๊ะจ้ะให้ให้ร่างกายมันปรับตัว ก็ดีขึ้นตอนนี้ก็พยายามช่วยเหลือตัวเองซักผ้าหุงข้าวถูบ้านเนี่ยพยายาม จากที่ นั่งไม่ได้ก็พยายามนั่งแล้วพยายามคุกเข่าเกาะข้างข้างฝาให้ ให้เป็นทรงตัวเองได้อะแต่ก็ล้มบ่อยเจ็บบ่อยแต่ก็ทนเอา
ป้าเล็กได้ไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆบ้างไหมคะ
ป้าเล็กอยากไปแต่ว่า ไม่มีไม่มีโอกาสได้เรียน แต่เด็กเห็นเด็กเพื่อนๆอยากวิ่งได้ก็อยากเดินวิ่งมั่ง เห็นเขาอยากเล่นก็อยากแต่ว่าพอเราโตมาเราเราก็เลิกทำใจได้
ท่ามกลางความยากลำบากจากการเดินเหินที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ป้าเล็กก็ไม่หยุดที่จะหาช่องทางในการเพิ่มรายได้ เพราะเมื่อว่างจากการขายปลา ป้าเล็กก็จะเพาะปลูกมะละกอเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง ไม่ได้ปล่อยเวลาทิ้งเอาไปอย่างเปล่าประโยชน์เลย
มันยากไหมคะในการเพาะปลากัดอะ
ยาก เพราะเพาะปลามา ก็ ไม่รู้จะเอาอาหารอะไรให้มันกิน ต้มไข่มันกินอย่างเดียวมันก็ไม่โตมันต้องมีอาหารของมันต้องมี ต้องต้องเปลี่ยนน้ำพอดีถ้าไม่งั้นมันสีมันก็ไม่ไม่ลอกออกคือมันก็จะอยู่สีเดียว ก็ต้องมันต้องคุมเรื่องระดับน้ำแล้วก็เรื่องอาหาร แล้วแล้วสีมันก็ถึงจะสวยมันถึงจะลอกพอลอกแล้วสีมันถึงจะเข้าอันไหนสีไหลเข้าไหลออกอย่างเงี้ยถึงจะนะแต่ก่อนก็เลี้ยงอย่างเดียวอ่ะก็ต้องพยายามดูมัน
ปัจจุบันนี้ปลากัดที่ป้าเล็กเพาะพันธุ์มีถึงเกือบเจ็ดสิบตัวแล้วครับ ซึ่งกว่าจะสามารถนำไปขายได้จะต้องใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนทีเดียว
เลี้ยงมาสิบกว่าปีนี่ก็คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
ยังอีกเหรอคะ
เอาประกาศไม่มีการที่ว่าจบ มีเรื่องให้พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่า เขาไปเยอะแล้วว่าเรายังอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องตามเขาไปเรื่อยๆ
เรื่องราวยอดนักสู้ของป้าเล็กได้แพร่กระจายเป็นวงกว้างออกไป ทำให้หลายๆคนที่รู้จักพยายามหาวิธีช่วยเหลือส่งเสริมอาชีพเพื่อให้ป้าเล็กมีช่องทางในการขายปลากัดได้มากขึ้น
ตอนนั้นแกก็ทำอาชีพเกี่ยวกับปลูกผักเล็กๆน้อยๆปลูกอะไรต่างๆนะแล้วก็มีการเพาะปลากัด เพาะปลากัดตอนนั้นก็อยู่เป็นวงแคบๆนะก็ไม่มีใครรู้หรอก นะก็รู้กันเฉพาะในหมู่บ้าน จากนั้นก็ทางเจ้าที่ผมก็ทำเป็นเกี่ยวกับไอ้เว็บเว็บไซต์ว่าของป้าเล็กนะว่าป้าเนี่ยอยากจะให้คนอื่น ที่พิการหรือไม่พิการอะที่ท้อก็มาดูป้าเล็กนะนะป้าเล็กสู้ชีวิตขนาดนี้ทำให้ สร้างแรงบันดาลใจให้ คนอื่นๆก็ต้องสู้นะ
ถึงแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์ แต่ป้าเล็กก็ไม่ขอเป็นภาระให้กับสังคม ต้องการเพียงกำลังใจ โอกาส ช่วยอุดหนุนให้เป็นทุนดำเนินชีวิต ด้วยความไม่สิ้นหวังเท่านั้นครับ การถ่ายทอดเรื่องราวของป้าเล็กผู้พิการที่มีใจสู้เกินร้อย ช่วยเติมแรงใจให้กับใครหลายๆคน ที่กำลังท้อแท้อยู่ ให้มีแรงฮึดสู้อีกครั้งนะครับ
ป้าเล็กเคยท้อแต่ก่อนนะเคยท้อเห็นเขา เห็นเขามีแต่เราทำไมไม่มีแต่ป้าเล็กว่ามันอยู่ที่ใจถ้าใจเราสู้ ถ้าใจเรามานะ เรา มองคนโน้นคนนี้อันไหนที่มันเป็นอาชีพได้ที่เรามาที่เรามาพัฒนา ให้ให้พอดีกับเราอะ ให้ที่เราไม่ไม่ทำอะไรเกินตัวมากเกินไปเดี๋ยวเกิดถ้ามันล้มมันก็จะ เจ็บเยอะ เอาแค่พอน้อยๆไปแล้ว แล้วดูว่าเออถ้ามันอันไหนมันที่มันสมควรเราทำได้ เราก็สู้เต็มที่อันนั้นนะ
มุมอับ มุมตาย จุดบอดรถบรรทุก
อย่ามาจอดใกล้นะครับผมให้ระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมอับนะมันอันตรายมันจะเหยียบกันได้นะครับผม
เรื่องจริงผ่านจอ